กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีชายชราคนหนึ่งที่ทำความดีอยู่เป็นนิจ จนได้ชื่อว่าเป็นต้นแบบแห่งคนดี ด้วยรู้จักเอื้ออาทรต่อผู้อื่นเสมอมา เมื่อกาลเวลาแห่งช่วงชีวิตเลยไปถึงวัยที่ต้องพลัดพรากจากความเป็นมนุษย์ เขาก็ได้ไปเกิดเป็นเทวดาอยู่บนสวงสวรรค์วิมานทิพย์ แต่ก็ยังคงคิดถึงมนุษย์ผู้ตกทุกข์ได้ยากอยู่เสมอ จึงลงมายังโลกมนุษย์เพื่อที่จะช่วยผู้ยากไร้ เขาได้พบชาวนาที่ต้องตรากตรำทำงานหนักจนเหน็ดเหนื่อยอ่อนล้า เทวดาผู้เมตตาจึงได้เข้าไปไต่ถามด้วยความห่วงใย พร้อมกับรับฟังความทุกข์ที่ชาวนาต้องเผชิญ หน้านามาถึงแล้ว แต่ควายที่บ้านกลับล้มตายลง ครั้นจะจ้างคนอื่นมาไถนาให้ ก็ไม่มีเงินทองมากพอ ข้ารู้สึกเป็นทุกข์ในเรื่องนี้เหลือเกิน เมื่อได้ฟังความทุกข์ของชาวนา เทวดาก็นิมิตควายตัวใหญ่ที่สมบูรณ์และแข็งแรงให้กับชาวนา ชาวนาผู้ได้รับความเมตตาถึงกับร้องไห้ กล่าวคำขอบคุณเทวดาที่ช่วยเหลือตน ครั้นความทุกข์ของชาวนาถูกเยียวยาจบลง เทวดาก็เดินทางต่อไปด้วยจิตที่เป็นสุข ในวันต่อมา เทวดาก็ได้พบกับชายคนหนึ่งที่นั่งร้องไห้อยู่ใต้ต้นไม้ ดังหนึ่งว่ามีความทุกข์เสียเต็มประดา จึงเข้าไปสอบถามถึงปัญหา ชายผู้ตกอยู่ในกองทุกข์จึงได้เล่าให้ฟังว่า ข้าจะเดินทางกลับบ้าน แต่โชคร้ายเผลอหลับไปในขณะที่รอรถ เป็นเหตุให้กระเป๋าตังของข้าถูกขโมยไป เงินทองและสิ่งของมีค่าทุกอย่างจึงไม่เหลือติดตัวข้าเลยแม้สักชิ้นเดียว ข้าวก็ไม่มีจะกิน เงินจะซื้อตั๋วกลับบ้านก็ไม่มี จึงทำให้ข้ารู้สึกเป็นทุกข์ยิ่งนัก เมื่อเทวดาได้ฟังเรื่องราว จึงทราบว่าสิ่งที่เขากล่าวนั้นเป็นความจริง และได้มอบค่าอาหาร ค่ารถ และค่าใช้จ่ายบางส่วนระหว่างการเดินทางกลับบ้านให้แก่ชายผู้นั้น ชายผู้ตกทุกข์ถึงกับร้องไห้อย่างไม่อายใคร เพราะรู้สึกตื้นตันใจในความกรุณา เทวดาเองก็รู้สึกเป็นสุขไม่ต่างกัน อยู่มาอีกวันหนึ่ง เทวดาก็ได้พบกับหนุ่มกวี ผู้มีชื่อเสียง ที่ช่างโชคดีมากกว่าคนอื่นมากมาย เพราะสิ่งต่างๆคอยสนับสนุนให้ดำรงชีวิตได้อย่างเป็นสุขและสบาย หน้าตาก็ดี ภรรยาก็น่ารัก บ้านเรือนเงินทอง เกียรติยศชื่อเสียงก็พร้อมสรรพ ซึ่งน่าจะทำให้กวีหนุ่มมีความสุขมากกว่าใครๆ กวีหนุ่มเมื่อถูกถามถึงความเป็นอยู่ของตน แทนที่จะกล่าวด้วยความชื่นชมต่อสิ่งที่ตนเองได้ครอบครอง กลับกล่าวถึงสิ่งที่ต้องการอีกมากมาย เพราะคิดว่าตนเองมีความสุขไม่มากพอ เมื่อเป็นเช่นนี้เทวดาที่เป็นคู่สนทนาจึงได้ถามเขาว่าข้าเห็นว่าชีวิตของท่านมีหลายๆสิ่งที่อยู่รอบตัวมากมาย แล้วท่านยังจะต้องการสิ่งใดอีกเล่า ข้าต้องการความสุขที่มากขึ้นไปกว่านี้ มากกว่าสิ่งที่ข้ามีอยู่ กวีหนุ่มแจ้งต่อเทวดา เหมือนต้องการร้องขอสิ่งที่จะทำให้ชีวิตของตนมีความสุขยิ่งยิ่งขึ้นไป เมื่อได้รับทราบถึงความต้องการของกวีหนุ่ม เทวดาก็นิ่งอยู่สักพัก เหมือนกำลังครุ่นคิดก่อนที่จะตอบกลับไปว่า ข้าเข้าใจสิ่งที่ท่านต้องการแล้ว เดี๋ยวข้าจะทำให้ความฝันของเจ้าเป็นจริง แล้วเทวดาก็จัดการให้ทุกสิ่งทุกอย่างที่กวีหนุ่มมีอยู่นั้นหายไปในทันที ไม่ว่าจะเป็นความเป็นหนุ่มที่มีรูปงาม มีสติปัญญา ทรัพย์สินเงินทอง บ้านเรือน และทรัพย์สมบัติอื่นๆที่เขามี พร้อมกับเอาชีวิตของภรรยาของกวีหนุ่มนั้นไปด้วย1 เดือนผ่านไป เทวดาก็ได้กลับมาหากวีหนุ่มอีกครั้ง สภาพของเขาตอนนั้นไม่ต่างอะไรกับคนที่รอเพียงความตายมาพราก เขาอยู่อย่างคนที่สูญสิ้นทุกอย่าง แม้แต่ศรัทธาที่จะมีชีวิตอยู่ ก็แทบจะไม่เหลือในใจของเขาด้วยซ้ำไป เมื่อเห็นสิ่งที่เกิดขึ้น เทวดาก็คิดว่าน่าจะเป็นบทเรียนที่คุ้มค่าแก่กวีหนุ่มแล้ว จึงเนรมิตทุกอย่างที่เขาเคยมีกลับมาให้เขาดังเดิม กวีหนุ่มผู้เคยแสวงหาความสุขที่มากกว่าเดิม ครั้นได้รับสิ่งที่เคยมีกลับมา เขาถึงกลับคุกเข่ากราบเทวดา เหมือนดังว่าสิ่งที่หายไปนั้น มันมีความหมายต่อการมีชีวิตอยู่เหลือเกิน เมื่อสิ่งที่เคยครอบครองกลับมาแล้ว กวีหนุ่มให้สัญญากับตัวเองว่าจะรักและพอใจในสิ่งที่มีอยู่ เพราะเขาเห็นคุณค่าของสิ่งเหล่านั้นแล้ว ว่าเท่าที่มีอยู่ก็มากเกินกว่าที่จะเรียกร้องสิ่งใดๆ1 เดือนต่อมา เทวดาก็ได้ตรวจสอบชีวิตของกวีหนุ่ม สิ่งที่เห็นก็คือ ภาพของเขาอาศัยอยู่กับภรรยาที่บ้านอย่างมีความสุข พร้อมกับกล่าวขอบคุณต่อเทวดาอยู่เนืองๆ ดังหนึ่งว่าชีวิตของเขาได้เข้าถึงความสุขที่ยากที่จะหาสิ่งใดมาเทียบเทียม นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า เมื่อพิจารณาด้วยปัญญา จะเห็นได้ว่าความสุขเป็นเรื่องของความรู้สึกที่มีใจเป็นตัวรับ และทำหน้าที่สัมผัสความรู้สึกดีๆที่เกิดขึ้น เป็นสิ่งที่อยู่ในตัวเราที่เจ้าของชีวิตสามารถจับต้องได้ทุกขณะ โดยที่ไม่จำเป็นต้องมีเงื่อนไขทางโลกวัตถุมาต่อรองแต่อย่างใด ขอเพียงเรารู้จักตั้งหลักที่จะมองเห็นใจของตัวเองที่อยู่ใกล้แสนใกล้ มีสติรู้สึกตัวกับสิ่งที่เข้ามากระทบจิต ไม่ไหวเอนไปตามอารมณ์ ความรู้สึกนึกคิดที่ผุดขึ้นมา จิตที่เป็นปกติภาวะในการรับรู้ ย่อมมอบความสงบเย็นเป็นรางวัล ตอบแทนชีวิตที่ตื่นรู้เช่นนี้เสมอ เมื่อสุขมิใช่เรื่องไกลตัว แต่เป็นเสมือนเส้นผมที่บังภูเขาหรือบังตาของเราเอาไว้ เพื่อไม่ให้เรามองเห็นภูเขาแห่งความสุขที่อยู่ตรงหน้า แต่ขอเพียงเรารู้จักจัดระบบเส้นผมที่มีอยู่ให้เป็นระเบียบ สายตาที่มองออกไปย่อมไร้สิ่งกีดขวาง จึงทำให้เรามองเห็นสิ่งที่ใช่และชัดเจนได้ โดยไม่ต้องอาศัยสิ่งที่ซับซ้อนใดๆ มาช่วยในการมองของเราอีกต่อไป